แก๊งโจรกรรมต่างชาติโคลัมเบีย เปรู วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองปทุมธานี ได้รับแจ้งจากนางดวงดาวว่าถูกคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์ ภายในบ้านพัก เป็นตู้เซฟ และทรัพย์สินมีค่า เช่นสร้อยคอทองคำ แหวนเพชร นาฬิกา และพระเครื่อง มูลค่าประมาณ ห้า ล้านบาท เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว พบว่าคนร้ายเป็นชายชาวต่างชาติ สี่ คน ขับรถยนต์โตโยต้าสีบรอนซ์เข้ามาจอดหน้าบ้าน ก่อนปีนรั้วเข้าไปในบ้าน แล้วงัดหน้าต่างหลังบ้าน เข้าไปเอาตู้เซฟและทรัพย์สิน วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สภ.เมืองปทุมธานี เจ้าที่ตำรวจได้แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหา ชาวต่างชาติ สี่ คน เป็นชายสัญชาติโคลัมเบีย สาม คน เป็นชายสัญชาติเปรู หนึ่ง คน พร้อมของกลางรถยนต์โตโยต้าสีบรอนซ์ ตู้เซฟ หนึ่ง ใบ กระเป๋าสตรี นาฬิกา สร้อยทอง โทรศัพท์มือถือ และทรัพย์สินมีค่ารวมกว่าร้อยรายการ โดยจับกุมได้ขณะหลบหนีไปที่จังหวัดหนองคาย เพื่อเตรียมหลบหนีไปยังประเทศลาว โดยแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ จากการขยายผล ผู้ต้องหากลุ่มนี้มาเช่าบ้านอยู่แถวลาดกระบัง กรุงเทพ และทำการเช่ารถออกตระเวนลักทรัพย์ ตามหมู่บ้านจัดสรรที่มีราคาแพง และไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในวันเกิดเหตุได้ขับเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วเห็นเจ้าของบ้านขับรถออกไป จึงจอดรถและลงไปกดกริ่งอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าไม่มีคนอยู่ภายในบ้าน ก่อนจะเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ จากการสอบสวนคนร้ายชาวเปรูเข้ามาในประเทศไทยก่อน จากนั้นมาเจอชาวโคลัมเบียอีกสามคนที่เข้ามาในประเทศไทยโดยผ่านมาทางประเทศลาว โดยเจอกันที่ถนนข้าวสาร จากนั้นก็ร่วมกันลักทรัพย์ตามสถานที่ต่างๆ และเชื่อว่าน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลัง จึงได้ประสานล่ามให้เร่งสอบปากคำผู้ต้องหา โดยแยกสอบอย่างละเอียด เพื่อหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดี นางดวงดาวผู้เสียหายเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนและครอบครัวออกจากบ้านไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง และกลับเข้าบ้านมาเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา พบว่ามีคนร้ายแอบเข้ามาลักทรัพย์ จึงรีบโทรแจ้งสภ.เมืองปทุมธานี จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด คนร้ายได้ใช้เวลาก่อเหตุประมาณ ยี่สิบ นาที นางดวงดาวกล่าวว่าตำรวจสามารถติดตามจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว แม้จะได้ทองคืนมาไม่ครบ ขอขอบคุณและชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองปทุมธานี และทุกหน่วยงานที่ช่วยกันติดตามจับกุมคนร้ายชาวต่างชาติ จบข่าว สวัสดีครับ